คันนี้ลูกค้าก็เพิ่มให้จัดทรงมานะครับ ดูนะครับ ทรงมันบ่ได้เห็นบ่ครับ มันชิดเกินไปครับ อันนี้เคยโดนส้นหน้ามานะครับ โดนส้นหน้ามาแล้วก็เข้าดึงโค้งบ่ได้นะครับ คานหน้าดึงบ่ได้ อันนี้เพิ่นก็เพิ่มเงินมาให้นะครับเด้อ เพิ่มมาเป็นค่าจัดทรงให้นะครับ จัดทรงดึงคานหน้านะครับ ดูเอานะครับ นี่ นี่ครับ เห็นบ่ ร่องมันสิบ่คือกันเลย มันสิต่างกันหลาย เดี๋ยวก็รอชมนะครับ อันนี้ก็จัดทรงแล้วแล้วนะครับ เห็นบ่ครับ พอดีเลยครับ ร่องสิบ่คือตะกี้เลย ตอนที่มาแรกๆ เห็นบ่ ร่องพอดีของมันปลายสุดพอดีเลย จัดทรงแบบนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ คันนี้ดึงคานใหม่นะครับ เห็นบ่ครับ ร่องพอดีแล้วครับ อันนี้ คันนี้มีดึงคานหน้านะครับ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ บ่ได้เฮ็ดให้ฟรีเด้อ เล็กๆน้อยๆเฮ็ดให้ฟรีอยู่ครับ ถ้าดึงคาน ดึงท้ายยามใดน่ะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแน่นอนครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ร่องพอดีแล้วนะครับ เป๊ะเลยบัดนี้ อันนี้รถไผก็ดูเอาเด้อ เฮ็ดให้แล้วเด้อครับ ตามข้อตกลง